สวัสดีจ้าสวัสดีสวัสดีจ้าอยู่สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
จ้า
เออ มาจะพาเพิ่นไปนั่นพี่น้องเอ้ย
น่าน่า
มีดบาดมือได้ดุ มาจะพาเพิ่นไปหาเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ยมากินแดงพี่น้องแต่ว่ารถกับเบิดน้ำมันพี่น้องเอ้ย <laughs> ไปบ่ทันฮอดไสซ้ำนะเห็นบ่ <laughs> จอดข้างทางพี่น้อง มือซ้ายห้างข่อย <laughs> รถเบิดข้างทางพี่น้องเอ้ย
เลย
เดี๋ยวอยู่เมื่อกันโอ้เป็นกิโลพี่น้องเอ้ยบาทนี่ เดี๋ยวรอเบิ่งว่า ให้เขาเอาน้ำมันมาให้เขาสิมาฮอดบ่พี่ใดพี่น้อง <laughs> ลืมเบิ่งน้ำมันรถพี่น้องเอ้ย ก็ชวนนั่นลูกสาวเพิ่นไปนำพี่น้องนี่ เพิ่นหิวกระทังแล้วเพิ่นไปเก็บเห็ดพี่น้องเพิ่นเคยไปเก็บ <laughs> แต่ไปฮอดซับพี่น้องเอ้ยรถเบิดน้ำมันก่อนโอ้
อืม
ลืมเบิ่งน้ำมันพี่น้องเอ้ย
อาจับจับจับ
เออจับเออจับ อาบัดดีจ้ายุดุ
ดูนะ จ้า
เออ
เน่เน่
เออ
หู
เออนกนกนะ นก
อะไรยังไง
นกเขาไม่ใช่นกเราเฝ้าแต่ได้มองใช่ดุ
นักเรียนโดน
อืมอ่ะ
คุณนะ
เออเออเดี๋ยวรอรอเอาน้ำมันมาก่อนดุน้ำมันเบิด
มา
อืม
มัน
น้ำมันเบิดแล้ว
มาเล่น
อืม นั่งนั่งรออ่ะนั่งรอ
นะ
<laughs> นั่ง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 เออ
บี
เออ
ฮอ
จ้า
จ้า
อืมไหวเอ้ยเท่ดุ <laughs> ลูกชายล่ะพี่น้องเอ้ยนี่
นะ
<laughs>
ไม่
สองขวบกลัวพี่น้อง
ไม่ไม่
อยากเข้าป่าน้ำพ่ออยากไปหาเก็บเห็ดพี่น้องเอ้ย
นะ ฮ่อฮ่อ
จ้า
คีบนะ
หืมพี่พูดนะน้ำมันหมดอ่ะ
คีบ
น้ำมันหมดแล้ว น้ำมันหมดแล้วจ้า
อืมบี
<laughs> รถไม่มีน้ำมัน
ฮ่อฮ่อฮ่อ
ฮะ จ้า
บีบี
อืมปุย
บี
อืม
บี นะ
เดี๋ยวรอเพิ่นเอาน้ำมันมาส่งพี่น้องเอ้ย <laughs> จักเขาเจ้าสิมาบ่น้อ คันบ่มาก็ได้เข็นรถเมื่อกับลูกสาวพี่น้องเอ้ยผู้ รถกับรถเป่าก็ใครรถซาเล้งพี่น้อง เข็นเมื่อ หอบแดกอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อ้ายมัดผมจิกบ่น่ะแก้ผมจิกนี่พอแก้มันพอแก้มันตอนนอนจังแก้เนาะ อืม งามงามน่ะอ่างามผมงามน่ะเห็นไหม
ยำ
งามงามจ้า จ้างามงามจ้าเอองามงาม
จ้า
ไปเก็บเห็ดจ้า
คิดนะ
เออไปเก็บเห็ดนู่นไปเก็บเห็ดนู่น
เป็น
ยังบ่ทันไปซ้ำพี่น้องเอ้ย
นอน
เพิ่นมาเก็บคักพี่น้องเห็ดนะ
น่า น่า
ฮะ
น่า
เออเออเออ ไปไปอืม
น่า น่าน่า
กล้วยกล้วยผู้กล้วยงามซะ
กุยกุย
เออ
กุย กุย
กล้วยงาม
กุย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 
อืม กล้วยงาม กล้วยงามรถมาแล้วผู้
จ้า จ้า
อืม
นกนั่น
อืมรถมาแล้ว เอาขึ้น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  ขึ้นขึ้นรถมาเลย ขึ้นเร็วขึ้นเร็ว กินเร็ว รถมาแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ ลูกเอารถมาให้แล้วเอาน้ำมันมาให้แล้วพี่น้องลืมมารถแล้ว <laughs> โอ้ยขับป่าขับลุงก็ลืมน้ำมันเนาะ สิไปหน้าได้พี่น้องสิไปป่าอยู่แต่ว่าน้ำมันเบิดก่อนว่าสิพาเพิ่นไปเก็บเอาเห็ดมาใส่แกงใช้แรงกันแหละพี่น้อง กลับมาแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เออเปิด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 เออ อืม
บ๊ายบาย
เปิดมาดีจ้าเออดีดีเก่ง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  <laughs> เติมน้ำมันก่อนพี่น้องเอ้ย
มา
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยนะน้าน้อยเพิ่นกำลังเก็บพี่น้องเอ้ย นี่ กำลังเป็นไข่พี่น้องเอ้ยบ่ได้มาใกล้หึงแล้วพี่น้องน่ะกำลังเป็นไข่ออกมาก็มีพี่น้องเอ้ยนี่ เก็บเก็บเก็บลูก อืม ผู้ชุมพลเฒ่าแล้วพี่น้องน้าน้อยมันเก็บอยู่ <laughs> โอ้ยน้อยอยู่ก็มีพี่น้องเอ้ยนี่ไข่เพิ่นกำลังออกไข่พี่น้อง อืม
ตัวนี้มัน
อืม
นั่น
อืม
น่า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 
โอ้จ้าจ้า มีปาดมีปาดเอาลูกมันจังบ่เสีย อืม มีปาดเอาเลย
น่า
อืมจ้าจ้าโอ้ยเออ
นั่น
เห็นว่าทุ่งนาหน่อยเพิ่นเก็บ <laughs> เพิ่นมาเก็บพี่น้องเอ้ย
น่าน่า
ตัวนี้ปล่อยมันใหญ่ก็ลูกปล่อยมันใหญ่เนาะตัวนี้เนาะถมไว้
หนึ่งสอง
มันใหญ่จึงเอา นี่นี่นี่ตัวนี้ นี่พี่น้องเอ้ย
อือ
เถ่าเบิดพี่น้อง
อือแต่ไม่เล่น
นี่บ่ได้มาใกล้หลายมื้อแล้ว
น่าน่า
เออถมไว้ถมไว้ลูกถมไว้ปกไว้เออไม่ให้มันใหญ่เด้อ เอาไม่ให้มันใหญ่ลูก เพิ่นอยากเก็บพี่น้องเอ้ยดอกน้อยๆเพิ่นก็เอา <laughs> เออ ลูกชายหลาข่อย ได้ยินข่าวว่าหาเห็ดพอสิไปเห็ดวิ่งก่อนเลย มันแหลดโพดพี่น้องมันก็เลยเหี่ยวไว้ เอ้าน้อยๆก็เอาลูกนะ
น่าน่าเฮ้ย
โอ้น้อยๆก็เอาอันนี้
อู้
อืม
น่าน่าอู
ไปไปไป้ไป
น่าน่าน่า
พอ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 ปล่อยให้มันใหญ่ปล่อยมันใหญ่ไป มาพี่มาพี่มาพี่มันดีเร็ว
พี่
อืม
น่า
นี่เออนี่นี่นี่โอ้
น่า
อืม นี่น้องเอ้ยดอกคนพี่น้อง
นี่
ดอกกำลังงามเลยพี่น้องเอ้ย
ชิชิชิปะชิ
เก็บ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  หาหานี่ปลาไหม้นี่
ไม่ โอ้ น่าโอ้ยดับ
อืม
น่า
อ้าวดอกใหญ่แท้ดุ
เอ้ย
<laughs> อ่ะปิดเอาปิดเอา
เอ้ย
ใช้ถังลูก
เอ้ย
อืมใช้ถัง
เอ้ย
นี่
จัง
ไข่กำลังเป็นไข่พี่น้องเอ้ยตัวเป็นไข่ก็มีเนี่ย นี่เห็นว่าลุงเอาอยู่นี่ เก็บเก็บเก็บลูก อืม
อู้
อืม
นั่นน่ะ
อืมเก็บเอาใช้ถังเด้อ
จัง
ใช้ถังอืม
ตัวเดียว
อืม อืมพี่น้องพี่น้องขี้ดินนะพี่น้อง
ตัวเดียว เดียว
เออพี่ดินน้องเออเออ
เออ
นั่นแหละ มันเปื้อน
นี่
อืมเปื้อนเปื้อน เอาเก็บมาให้หมดลูกเก็บนี่เก็บไป เก็บไปทางเดียว
ลุยเลย
อืมเก็บเอาเก็บเอา
อู้เน่เน่
โอ้ยดอกงามนี่
เน่เน่
งามงามงาม
เน่เน่
อืมเก็บมาเก็บมา เอ
เอา
อโอ
โอ้
้ โอ้มีดินพร้อม ตัดดินมันออก โอ้ <laughs> เบบี้เอ็งชั่นหมด <laughs> โอ้เป็นว่าดินหมด <laughs> พี่น้องเอ้ย
โอ้
เออเออ
เน่เน่
เบบี้มันก็แตกแล้วลูก
เน่เน่เจ็บ
เป็นคิดว่าดินพี่น้องเอ้ยเป็นเบบี้ออกเบิดไปเพียหิวเอาทางลูกหิวเอา
เอ๊ะ
หิวเอานี่หิวหิวนี่ถือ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 นี่เอาถือเอา ถือเอา มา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 นี่เดี๋ยว ไปไปไปพูดพูดไปพูดลูกไปพูด
คุณ
เออย่างไปย่างเออเอาพี่นี่มานี่มานี่
ยา ยายา
เป๊ะเป๊ะเป๊ะไปแล้ว นี่นี่หานี่หานี่ลูกขึ้นบนนี่หานี่ นี่นี่ขึ้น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 
คุณนะ
นี่ขันนะ
อืม
ขึ้นนะ ฮึบฮึบฮึบ ไป
อืม
ฮึบ อืมมันดมดุมนะ
จริง
อืมไปไปพอถือถังไปย่างย่างหาไหมหาไหม หาหาหา
อู้
โอ้พออีกแล้ว
อู้ อู้ครับ
อืมนึงรับรับดอกใหญ่ดอกใหญ่
นี่เด้อนะ
นั่นพูดไปลองไอ้เป็นหาเห็นแล้ว <laughs> ลาค่อย
น่
นั่นนั่น นั่น พอดีบ่มีแนวกินนะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เลย ชวนหลาน้อยเพิ่นมาหา
นะ
โอ้ ป้าบ่ได้มาหลายมื้อพี่น้องเอ้ยแห้งเบิดนี่
อุด
แห้งเบิดนะเห็นบ่ดอกแห้งเพิ่นพี่น้อง นี่อันนี้บานเนี่ย
อู้ดา
อืม
อู้ดานะโน้ยเออนะ
อืม
นั่นดิ
อืมอืม พอปาดให้พอปาดให้ <laughs> อย่าเพิ่งแกะอย่าเพิ่งแกะ นี่ตัดเอาให้พอตัดให้ อืม โอ้ โอ้ ใช้ถังใช้ถังใช้ถังไปใช้ถังไป เพื่อใช้ เก็บมา เพื่อใช้ถังใช้ถัง หมุนเบิด หมุนเบิด
น่าเอ้ยเลย
อืม อืมอ่ะเก็บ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 
อู้
ใช้ถังใช้ถัง
อ่ะ
อืม อืม
น่
อืมฮึบ
น่น่น่
ใช้ลูกขามันนี่ขาน้อย
โอ้
โอ้ยตกหูด้วยนี่
อืม
อ่ะอ่ะอ่ะอืมมันออกตั้งแต่ฝนตกรุ่นก่อนบ่ละพี่น้องฝนตกจะเพิ่นเปียกก็ได้ออกแต่ว่าลุงก็บ่ได้มาเบิ่งเพิ่น
เลยน่ะ
แห้งเบิด
น่ะ
มันแห้งพี่น้องถ้าฝนตกมันก็สิออกอยู่พี่น้องเอ้ยถ้ามันบ่ได้มันซุ่มฝนตกมันก็ออกอยู่ถ้าฝนบ่ตกมันก็บ่ออก
น่ะน่ะ ดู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 
นี่พี่น้องตัวเป็นไข่เพิ่นบ่ได้เป็นชุ่มมันก็เป็นไข่น้อยๆอย่างที่แหละพี่น้องนี่
น่ะ
นี่แหละ
รับ
อืม
ชิบชิบจีนะ
เก็บแล้วไป
หอยหอย
อืมหอยหอยเบิดเลยหอยหอยตายแล้วน่ะไปจับพี่น้องเอ้ยบาดนี้เดี๋ยวเมื่อเอาให้ว่านเพิ่นแกงพี่น้องกับท่านนายดอกพี่น้องนิดนึงนี่เดี๋ยวสิไปหามุมตื้มอีกพี่น้อง
โอ้
โอ้โอ้ไปเร็ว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 
นี่ก็นั่น
อืมดมแล้วดมแล้ว
นี่ก็นั่น
อืม
นี่ก็ตัก
อืม
โอ้ยก็ไม่นี่
อืม
นี่นี่นอน
ตกดุมได้ดุ
น่าอม
หืม
เอา
ให้พ่ออุ้มบ่
เอา
อึ๊บ <coughs> ให้พ่ออุ้มพี่น้องเอ้ยน้ำไหล
น้อง
<laughs> น้ำนี่น้ำไหลน้ำไหลเด้อ
นี่
เฮ้ยบ่ลงบ่ลงบ่ลง
น้อง
ลงไปยังอึ๊บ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 
อืม
ตึงตั้งไปไปรถไปไปขี่รถไปเมื่อบัดนี่
อืมนะ
อืมหืม
กับผม
แม่นบ่นี่กะ
ว้ายเนี่ยอู้อู้
โอ้นี่กะแม่นแม่น
อู้นี่นี่นี่
โอ้เห็ดโคนพี่น้องเอ้ยตัวนี้
แม่อ่าโอ้
โอ
โอ้ย้
อันนี้เห็ดโคนพี่น้องเอ้ยตัวนี้
ฮ่าฮ่าโอ้ย
เห็ดโคนพี่น้อง
ฮ่าโอ้
เออโอ้โอ้โอ้อันนี้เห็ดอันนี้เห็ดโคนพี่น้องเอ้ยยุ่มหนึงโอ้พี่น้องดอกเพิ่นงามงามเดี๋ยวแจกพี่น้องเบิ่งคักดอกเพิ่นพี่น้องเอ้ย
นะ ครับ
นี่งามคักพี่น้องขายาวคักอืม
ครับ
ให้ยุ่มหนึงพี่น้องเอ้ย
ครับนี่
ไปไปเมื่อละพอละวิ่งเร็วโอ้โหมันไปมวยใช่ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> ไปมาหาแถวบ้านอีกเอาจักสองสามยมกับพ่อแกงแหละพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องกลับบ้านแล้วบัดนี้ค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยหาโมงกว่าละกินพี่น้องเอ้ยนี่นี่
กิน
กับพ่อได้แกงบันนึงพี่น้องกลับบ้านแล้วพี่น้องเอ้ยบัดนี้
กินมา
อืม
กิน
กลับบ้านนะจ้าลูกๆบัดดีลูก
จ้า
บัดดีจ้าเออ
นั่นน่ะนะเขา
อืม บัดดีจ้าอีกทีอยู่บัดดีจ้า
กินกิน
จ้า
จ้า
เออกลับบ้านแล้วบ๊ายบายสนุกบ๊ายบาย
ใจ
อืม